พรรคประชาชน โชว์ผลงาน 2 ปี ดันกฎหมายเปลี่ยนประเทศ ชวนเลือกให้ถล่มทลาย Facebook พรรคประชาชน โพสต์ผลงานการผลักดันกฎหมายของพรรคประชาชน ระบุว่า จากก้าวไกลสู่พรรคประชาชน จากวันแรกของสภาชุดนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคก้าวไกลเข้าสภา ถึงวันสุดท้ายของสภา สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่พรรคประชาชนออกจากสภาในสมัยประชุมที่ ยี่สิบหก แปดร้อยเก้าสิบสาม วัน ที่เราอยู่ในสภาในสมัยเลือกตั้งนี้ เราผลักดันกฎหมายเปลี่ยนประเทศไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ฉบับ กฎหมายทุกฉบับที่เราผลักดัน เต็มไปด้วยเรื่องราวของการต่อสู้ บางฉบับผ่านและสร้างความเปลี่ยนแปลง บางฉบับถูกนายกรัฐมนตรีอุ้มหาย ด้วยข้ออ้างกฎหมายการเงิน บางฉบับถูกครม.เตะถ่วงด้วยข้ออ้างนำไปศึกษา หกสิบ วัน บางฉบับติดอยู่ที่ชั้นกรรมาธิการ บางฉบับติดอยู่ที่สว หลายวาระสำเร็จแล้ว หลายวาระต้องขับเคลื่อนต่อ หัวใจสำคัญที่จะบอกว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไปอีกแค่ไหน คือสนามเลือกตั้ง หกสิบเก้า ที่อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือทุกคน เลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลาย เพื่อผลักดันทุกวาระก้าวหน้าให้เป็นจริง